ถ้าเราทำความเข้าใจดีๆเราจะได้เห็นภาพว่าการที่ว่าคนเราคิดใหญ่นี่มักจะได้เปรียบมากกว่าคนที่คิดเล็กนะครับ สมมุติว่า คนคนหนึ่งต้องการจะสร้างโรงงานเป็นของตัวเองนะครับ โรงงานอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอีกคนคนหนึ่ง ต้องการแค่เพียงว่าสร้าง ร้านเล็กๆนะครับร้านค้าขายเล็กๆเราจะเห็นได้นะครับว่าคนที่ตั้งความฝันไว้ใหญ่ในส่วนมากเขาจะ พยายามลงมือทำในสิ่งนั้นโดยเต็มที่นะครับและก็สุดท้ายแล้วถึงว่าบางที่เขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ถึง 100% ตีไว้ว่า 50% ก็ยังดีนะครับก็ถือว่าไปไกลกว่าคนที่ว่าตั้ง เป้าหมายที่เล็กนะครับหรือว่าตั้งความ ฝันในตัวเองที่เล็กกว่าอีกคนหนึ่งนะครับ ไอ้นี่มันชี้ให้เห็นว่านี่แหละข้อแตกต่าง ว่าดอยที่คนเราควรคิดให้ใหญ่นะครับคือว่าความได้เปรียบของการคิดใหญ่ มันไม่ได้แปลว่า เราตั้งเป้าหมายให้ใหญ่สุดท้ายเราทำไม่ได้แล้วก็เรารู้สึกว่าเราไม่ควรทำแบบนั้นเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปไม่ได้แล้วจะทำให้เรารู้สึกเสียใจแต่ว่าเราลืมไปนะครับว่าการที่ว่าเราไม่กล้าที่จะคิดใหญ่นี่มันจะส่งผลแบบไหนนะครับคือว่าสุดท้ายแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยมั่นใจตัวเองนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยผมทำได้เท่านี้ดอกนี้ผมทำสุดฝีมือของผมนะความเป็นจริงคือว่า ลึกๆข้างในคุณยังไม่รู้ว่าศักยภาพตัวเองหรือว่าตัวเองยังมีความสามารถ เกินกว่านั้นนะครับคุณไปได้ ไกลกว่านั้นเลย เรา ควรจะ ดึงมันออกมานะครับในตัวของเรานะครับนี่ที่ว่าดอยเราควรจะคิดให้ใหญ่เราควรที่จะ ตั้งเป้าหมายของเราให้ใหญ่และก็พยายามผลักดันตัวเองให้ทำแบบเต็มที่ และถ้าเราแลดีๆนะครับเราจะได้เห็นว่า ส่วนมากแล้วคนที่ เขาคิดใหญ่ คนกลุ่มนี้มักจะไม่ใช่ข้ออ้าง ไม่รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ส่วนมากจะชอบอ้างว่า อาจจะอายุเยอะเกินไปแล้วหรือว่าสุขภาพไม่ค่อยดีพอ หรือว่าจัดเวลา ให้กับตัวเองไม่ได้เพราะว่าติดกับเรื่องครอบครัวนู่นนี่นั่นอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ยังความฝันนะครับ ไม่ว่าเขาจะ โยในโลกแบบไหนนะครับคนกลุ่มนี้มักจะคิดว่าเป้าหมายของเขาคือว่าเขาจะพยายามทำทุกวิธีทางนะครับในการที่ว่าเขาเดินเข้าไปหาความฝันของเขานะครับ ถ้าเราแลดีๆนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ทุกวันนี้ไม่ว่าโทรศัพท์ทีวี หรือว่า รถยนต์ เครื่องบิน เราลองมาตั้งคำถามแล้วนะครับว่าสิ่งแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ถ้าสมมติว่าไม่ สิ่งแบบนี้ไม่ได้มาจากคนที่ว่าเขา คิดใหญ่นะครับ เพราะว่าคนคิดใหญ่นี่ส่วนมากถ้าเราไปแลประวัตินี่คือ ใน เริ่มแรกหลายๆคนไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดของเขานะครับมันยกตัวอย่างว่าถ้าคนคนหนึ่งมาบอกคุณว่าไอ้วันหนึ่งผมอยากขึ้นไปบน อวกาศ แน่นอนนะครับผมก็เชื่อว่า ในแรกๆ คงไม่มีใครเชื่อหรือว่าเราอาจจะ คิดว่าเขาเป็นคนบ้าแต่ว่า เราลองมา ตั้งคำถามแล้วนะครับว่าในยุคนี้ที่ว่าเราได้เห็นกับตาแล้วว่าเอ้ยมนุษย์คนเราขึ้นไปบนอวกาศได้ นี่แหละครับมันแชร์ให้เห็นว่า คนที่ว่าเขาคิดใหญ่เนี่ยเขาสามารถสร้างอะไรแต่ว่ามัน เปรียบเสมือนสิ่งที่ปาฏิหาริย์นะครับแต่ว่าเกิดขึ้นมาได้หรือว่าสิ่งที่ว่าเราคาดไม่ถึง เราควรฝึกตัวเองนะครับแล้วว่าให้กำลังใจกับตัวเองแล้วก็ฝึก แนวคิดตัวเองให้เป็นคนที่เริ่มคิดใหญ่นะครับเพราะว่าการคิดใหญ่เนี่ย มันไม่ได้ตีความว่าเราประมาทนะครับแต่ว่าเรา ฝึกตัวเองไปทางที่ดีกว่าเดิมนะครับ ทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเราลองให้เต็มที่ไว้ก่อนนะครับ ไอ้นี้ผมหวังว่าคลิปนี้ ได้ ให้ความรู้และก็เนื้อหาดีๆสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้เราสนุกกับการเรียนรู้ และก็มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ ผม Kru Nick ครับสวัสดีครับ